กับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผม godsports gaming อีกแล้ววันนี้อะไรเนี่ย Dragon Legend เกมมังกร ไปดูอัตราการจ่ายก่อนดีกว่า ครั้งแรกเข้ามาครั้งแรกครับตัวนี้ Y โบนัส ถ้า ฟีเจอร์พิเศษนี่ PG มันจะมีฟีเจอร์พิเศษโบนัสใช้3ตัวครับ โอเค ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะ อันนี้ ไม่รู้มันคืออะไรเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปดูลายให้น้อยมากเลย9ลาย ทำไมมันให้น้อยจังวะ ปรับเบ็ดที่54 บาทแล้ว โอ้ยยอดวันนี้ผมพกเงินมาให้ 3,500 ลืมบอกเอาสัก21 บาทดีกว่า นี่ถ้าเอา54 บาทนี้ผมว่าไม่ทันโบนัสเข้าหรอกตังค์หมดก่อน โอเคครับ โอ้มังกร อ๋อมันไปผสมพันธุ์กัน ต้องหันหน้าเข้าหากันนะมันถึงจะเข้า free spin 2ครั้ง ไม่มีอะไร <laughs> ฟรีจริง free spin นี่ฟรีจริง ดูจาก นี่แล้วน่าจะเป็น ตัว scatter นี้ใช้3ตัวใช้3ตัวล่องกลาง2 3 4เบื่อเบื่อ 2 3 4เข้ายากครับ มันไม่เป็นแบบ เนี่ยอุ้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 ยมาเว้ยวะไม่มา นึก นี่จะว่าจะถอนคำพูดซะหน่อยว่าเข้ายาก มันเหมือนกับเกมสยิว2 3 4เนี่ย โอเค เครื่องร้อนละ ถ้าโอเคอยู่ทุนยังทรงทุนอยู่ เบ็ดหนักนะครับเนี่ย54 บาทกับทุน 3,000 เนี่ย จะรอดหรือจะร่วง เห็นไหมปลา2ตัวเมื่อกี้เนี่ยมันหันหลังใส่กันไม่ได้นะ เงียบ อ๋อเพิ่งโผล่มา วายนี่มาเรื่อยๆนะแต่ไปอยู่ข้างหลังหน่อย มังกรขี้อายเปล่า ไปอยู่นู่นหลังบ้าน ออกมาข้างหน้าหน่อยก็ได้ มา อย่า free spin นะ นู่นนะ ไปอยู่ข้างหลังเอาฟรีจริงๆ free spin จริงๆ มาลูก ถ้าทุนมันลดกว่านี้มันไปเข้านะแล้วมึงให้น้อยนะ พังคอมเลย เหลือ 2,400 ครับ เอาให้โอกาสรอบที่3ไอปลา2ตัวเนี่ย รอบแรกไม่มีอะไรรอบ2อย่ามีอะไรดีกว่าแบบเนี้ย169 บาท เกมอันนี้นี่วายมันชอบไปอยู่ด้านหลังเนาะ60 บาทก็ยังดี เริ่มแย่แล้วครับ เหลือ 1,900 ละ 1,800 ดูท่าจะไม่รอด หมดเป็นหมด <laughs> โอ้ยมังกรมาเต็มตัว ว่าวรัวๆว่าวตลอด เหลือ 1,300 แล้ว ครั้งที่4ของปลา2ตัวนี้ ว่าไงลูก เพิ่งได้นี่แหละ180 บาท ตังจะหมดละ หายไป 2,000 ผมว่าผมคงจะมาเล่นแค่ครั้งเดียวนะเกมเนี้ย ไม่มีอะไรที่มันแบบ เปี้ยงป้างหวือหวาตุ้มตามอะไรไม่มีเลย ให้ทีละ50 60ตายยอดก็ลดเรื่อยๆ เหลือ 1,000 แล้วครับ จบละ จบชีวิต ไม่ละ อย่ามาเลยมาแล้วเสียเวลา เห็นไหมมันไม่ค่อยได้เลยนะ เอาได้มาอีก ขอหนักๆสักรอบนะได้ทุนคืนนี้เลิกเลย จริง ถ้าได้ทุนคืนนี้ผมเลิกเลยผมไปเล่นเกมใหม่ดีกว่า มา อย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้ เมื่อกี้นี้มันที่เราดูตารางครั้งแรกนี้มันเป็นวงล้อมังกรนี่ผมจะดูมันคืออะไร ให้5ครั้งนี้โคตรน้อยเลยนะ แล้วในนั้นก็มีแค่400เอ้ย600 240อันนี้คืออะไรวะเนี่ยปลา ได้1ตัวเอาแต่ยอดไม่ขึ้นนะ600 บาท ให้5ครั้งได้มา600ละมันจะได้ทุนคืนไหมเนี่ย เอาได้ปลาอีกตัวหนึ่ง มันคืออะไรวะปลา2ตัวเนี้ย ไม่ค่อยชอบปลาเลย อ๋อมันอัพราคาขึ้นแล้วก็ให้ฟรีสปินอีก2ครั้ง ตอนนี้เยอะได้มา810 บาทครับมันให้มาอีก2เป็น4ครั้ง แล้วก็อัพตัวนี้ให้ด้วย ขอ 1,800 1,800 ลูก ก็มาดิครับ 2,400 แล้วครับ ทุนคืนมาแล้ว 3,788 บาท ยังเหลืออีก3ครั้งขอ 1,800 อีกรอบโอ้โหเหมือนสั่งได้เลยเว้ย
ว้าว
4,200 ครับ ตอนนี้ กำไรละเหลืออีก2ครั้ง ขอ 1,800 อีก โอ้ก็ยังดี720 4,920 บาท สวยสวยสวย720อีกรอบหนึ่ง 5,600 โอเค บวกครับ 5,600 กับทุนเมื่อกี้นี้ที่เหลือ โอ้มันมาได้ตอนปลายดีอยู่เกือบตาย ก็ 7,000 อู้ได้กำไรถึง 3,000 กว่าบาท โอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ